ไม่มีใครมาเจอทุกคนดูดิ ปลาขอน แห้งตายเป็นกองเลย
ยายกำลังหาปลาซิวปลาสร้อย ไปทำปลาร้าค่ะ
เจ้านี่กี่เรามึงโตงานเรา
โอ้ โอ้ ของยาย ยายสาวนี่ ได้แล้ววะ
ไกรโอ้
ได้ไกรโอ้
อันนี้ไตรไกรนี่
นู่ นู่ งัวไปตราตรอไตรไกร
นู่ได้นู่ เปี้ยนั่นไอ้
โอ้ มัวอยู่ท่อยยังต้นเริ่มก็เอง กำคน
โอ้ เฮ้ย ดอดเจ็ดดิเจ้า เงยตัวจึง
แจ้งตาเคยเนาะ ล้อเนาะไตรสอง นี่นี่
ไตรปุ้นเหรอ
เนี่ยติ๊กน้องกระเป๋านี่เหอะ เออ นี่ เออ นี่ผักอันนี้ รึขยอ รึขยอจอ หอยอะไร หอยเชอรี่ หอยจุ๊บ
หอยจุ๊บ
หอยจุ๊บ ยายปรางคนสวย
คนสวยจริงๆ
คนสวย เอาคนสวยกินน้ำเอา
คนสวยดักดักพก
โอ้ ปลากระดี่ ปลาสร้อย ปลาซิว
สับ
ปลาขิง
สับไตร
ยายมาล้างน้ำออกแล้วนี่ ยังไม่ได้หาเลย ยายจะกลับแล้ว <laughs> ดูยายได้หอยด้วยนี่
นี่ใส่เก็บเจริญ เตียบข้าง
ๆ ย่องเนี่ย
นี่ใส่
โอ้ นี่ อันนี้ปลาหมอ โอ้โห ปลาหมอตัวใหญ่มากเลย นี่ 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 หอย ดูตะกร้าเขา อันนี้เขาเรียกอะไรยาย เนี่ย อันเนี้ย
ชะเนียง ชะเนียง
ชะเนียง เขมรเขาเรียกชะเนียงนะคะ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรยาย
ไม่รู้เว้ย មិនเอาจ้องนี่เฮาไอ้เนี่ย
มันกำเสือเล็กเนี่ยภาษาไทยเสียง อาเป็นที่เขาไอ้บกระดงกระเดงไอ้
ภาษาเขมรเขาเรียกชะเนียงเนาะยาย
กระดงเนี่ย เนี่ย
ดูปลาหมอตัวใหญ่มากเลย ปลาเข็งปลาเข็ง ชะเนียงนะคะชะเนียงภาษาเขมรภาษาไทยไม่รู้เขาเรียกอะไร
สร้างก็เขาไอ้สาง
ไอ้สางเหรอ ไอ้สางสอนป่าได้สอนป่าได้มาเด้อสอนป่า
ใครจะว่าชื่อ
เออ
ไม่จ้างยืดเฮ้ย
ตำตึกเมนตุกตรำตุกเลย
เออ
เธอไอ้ด้วยก็ตรำตึกไอเวียตึกเมนเวโจล
เออ
เฮ้ยเวียมันจะอาบไตรเวียมันสุย
จมกุยดะปะไอ้มุกกระพกเอาแต่มัน
เออบานมือมุกได้มือไตร
นี่ไอ้ เจ๊กรือเขียว
เอาเลย
โอ้ยเล็กไอ้ยังนางนังมุดเด้อ เล็กเต้ เล็กไอ้เตี้ย
อยู่กูเม็ดกัดอ่ะโอ้ยบานอยู่กูเม็ดมัว
เม็ดอยู่มั้งมันดิมเร่งเต้
เร่งตรงกุยเธอแน่เวียสรูสรูเวียลงดงก็ได้เหรอ
กุยเธอ เออเวียกลงนะ
โอ้ยลอยเจ้เนาะ
เออทะละ
โอ้
เออ
ตัวใส ปลาสดสด
เออ
ปลากระดีเนี่ยปลากระดีตัวแบนๆน่ะ
จ้ะ
นั่นก็
ไตรไกลเขาไตรไอ้
ปลาหมอ
เออคนไหนเนาะ
เออนู่น
ก็ตุรู้ไอ้
นู่นปลาหมอ ตัวเป็นๆนู่นนะแล้วยายเขาขายกิโลกี่บาทไหม
น่ะเด้งน่ะคือลูกไทยเนาะ
ยายไม่ขายเอาไปขังไว้กินนานๆบ่
ทางกินนาน
อืม หอยจุ๊บก็เก็บโอ้ยเอาทุกอย่างเลย
ๆเออหอยจุบ โอ้ย หอยจุบก็เยอะแยะ
โอ้หอยจุ๊บเยอะแยะมากเลย
เออ
อ้วนๆตัวอ้วนๆกลมๆปลาหมอปลาดุกน้อยก็มีนั่นน่ะปลาดุกน้อยนะปลาขยง
เออ อืม เออ เออ
ปลาซิวปลาซิวตัวใสๆดู ส่อนเอาส่อนเอา
มันเนี่ยนะ
เอ้ยคุยเลยจะบอกไว้ก็ได้
นุ่มนะโอ้เจ้าเกินคุย เก่า
พายายทวดมาสุ่มปลา สระน้อยๆอากาศเย็นๆวันนี้ลมแรงมากเลย ได้น้อยๆ ทำปลาร้าสูตรรำนะคะใส่รำแทนข้าวคั่วนะคะ ก็ทำความสะอาดปลานะคะ ตัดหัว ควัก ขี้แล้วก็ล้างน้ำเกลือ3น้ำนะคะแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้1คืนนะคะแล้วก็สะเด็ดน้ำ พักไว้นะคะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะเดี๋ยวเรา จะมาผสมรำนะคะแล้วก็ใส่กระปุกนะคะ คลุกปลากับรำนะคะ ปลาที่สะเด็ดน้ำแล้ว รำคั่วกับเกลือนะคะ ให้สุกหอม
ปลาร้าเราก็ใส่กระปุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ในประมาณ2 อาทิตย์นะคะเนี่ย เริ่มเป็นแล้วค่ะ มีกลิ่นหอมแล้ว
ได้2กระปุก ปลาร้าปลาขอน ปลาร้าปลาขอนนะคะ ที่ไปจับตามน้ำมันแห้ง